ยหนาวเบิดแล้วพี่น้องอืม โอ้ แล้วโดนๆจังมาเห็น เฮาขุดเอาเพราะว่าบ่ได้เอามีดมาเนาะ อืม ใครแต่ว่ายังได้อยู่ พอดีแกงขนมใหม่ได้นี่ อืม มันจนเละเนาะ โอ้ซับบ่ถือจริง ก็ที่ตัว หน่อใหญ่ๆ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องมาอยู่ป่าหน่อไม้ไผ่เกี้ยงมื้อนี้ มายามสวยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ได้อยู่หน่อไม้เนาะสุดก่อนนะคือสิยังบ่ออกปานใด มาแป๊บเดียวเนาะเฮาก็ได้ซำนี้ เฮาก็สิมาซับเอาอีกนี่ อืม เสียงบ่อยากเข้าบ่เนาะ <laughs> เอาบ่ได้เบิ่ง น้ำลายพี่น้องใส่ศพมือเอา เพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันมีแต่น้ำ เอา เห็นไหมเด้อ บ่ได้ ไม่รู้ไหม เออมันแมงเลย หนองงามๆเลยแมงครับ ตักไปเอาเบื้องนั้นก็ได้ อึ๊บ มันกำลังอันนั้นพี่น้องเนาะกำลังงาม หน่อขาวๆมันนี่แกงแซ่บ ว้าตีตัวทางพี่กะ โอ้ตกน้ำตกน้ำ เฮ้ย ว้าตีตัว สำนี่นะงามเนาะแต่ส่วนหลายมันสิเป็นแมงเลยเนาะไม้อันนี้ บางคนก็หมักเนาะบางคนก็บ่หมักแต่มันสิเป็นแบบว่า มันขมหั่นนะเราต้องต้มโดนๆ เด้ ข้างในก็ยังอยู่ มันอยากแมงเลยนี่ มาเลือกเอาเนาะ พอแล้วปะไปเอาตัวใหม่ โตโต เห็นอยู่พี่พี่น้องมาเอากอเบิ่งนี่ดีกว่า ตามห้องนี่เลยเนาะมันมีห้องอะไร มันอยู่แบบนี้เนาะไม้อันนี้ โอ้ย โอ้ซับมาถือจริง ก็ที่ตัว หน่อใหญ่ๆ ยังอยู่เนาะ มันมา แหนงเลย มันมีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเอายากเนาะ มันอยู่แบบ ไปทางขุดแล้ว บ่ได้ ไปเอาตอนนั้น อ้ายหนาวเบิดแล้วพี่น้องอืม โอ้ ป้าหนาวเบิดแล้วนะนี่ อืมแต่เสียดายพี่น้องเอ้ย โดมเบิ่งพร้อมเนาะเพิ่นบอกว่าให้โดมกันโดม หนาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตัวใดตัวใดตัวดีก็มีอยู่เนาะเบิ่งสิมาเอาก่อน อ้าถ้ามาเห็นตอนยังจุ่มๆคักแล้วนี่ หนาวเบิดแล้วโดนๆจังมาเห็น เฮาขุดเอาเพราะว่าบ่ได้เอามีดมาเนาะ อืม ใครแต่ว่ายังได้อยู่ พอดีแกงขนมใหม่ได้นี่ อืม มันจนเละเนาะ ว้าเห็นเห็ด คิดว่าเห็ดอันยังจูมอยู่ได้มาเบิ่งผัดหนาว มาหาหน่อไม้เอาเพาะเห็ด ดอกออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยว้าเสียดายดิ เฮาบ่มาแต่มื้อก่อนพู้นเนาะ มันกลายเวลาเลย อืม บ่ได้ตัวบ่ได้ก็มี เบิ่งเบิ่งอย่างหนึ่งก็บ่คือเห็ดปวก แต่มันก็แม่นนั่นแหละมันโดนละ มันต้นหนาวแล้ว ทางคุณก็มีเนาะ บ่หลายปานใด อ้ารีบไปเลี้ยงเฮ็ดหยังเด้ หอม เละไปนำเนาะ เบิ่งทางผู้ก็ได้ แม่นอยู่บ่ตัวนี้ มันโดนเลย แม่เบิ่งน้ำก่อนเนาะ โอ้เสียดาย เละเบิดเลยพี่น้องผู้ ใส่น้อยเดียวอันนี้ มันจนอันแบบเอเละเบิดล่ะ นอนมาหาโพดนั่นนั่นแหละ ยังได้อยู่ฉันนี่ อันนี้ จนอันนั้นเบิดเลยเสียดายเสียดาย มาบ่ทันเนาะ ใส่แกงหน่อไม้นี่แซ่บเห็ดปวกหนัง <laughs> เห็ดปวกน้อยปลาเนี่ยเพราะว่าเฮา โดนๆได้เคยมาหาเทื่อนึง เลิกจะเอาเนาะ โอ้ ยังใส่ได้อยู่ ยังใส่ได้อยู่ ทางพี่ก็ อืม เน่าแน่เบิดแล้วเนาะ ป่านี่คือสิมีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า เฮาบ่เคยมาหั่นนะ แบบ เคยมาก็โดนโดนเทื่อหนึ่ง คนก็บ่ค่อยมาหา ซ้ำนี่ กองไว้ มันมักอยู่แบบดินดำๆแบบนี้แหละนี่ดิ เสือของเห็ด เบิดแหละพี่น้อง หาเลาะเบิ่งอีกก่อนบัดนี้ อ่าดอกจุ่มๆคือบ่เห็นเนาะ สองดอก <laughs> ตัวนี้ผัดยังแข็งอยู่ใครนี่ สำนี่ก็พอดีคักเนาะเอาไว้แกงใส่หน่อไม้หน่อมัน เวลามันขึ้นใหม่นี่คือสิคัก ได้แต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดเน่า <laughs> เฮ็ดเน่าแต่ก็งามอยู่เนาะเดี๋ยวสิมาเอาเข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อน แต่ที่ยังดีๆอยู่ก็บ่ เอาหน่อไม้อยู่นี่ก่อนเนาะเฮ็ดเบิดล่ะ พอดีใส่แกงหน่อไม้พี่น้องพอดีแซ่บเลยนะ มันเละล่ะ มันอยากแมงแน่เลยเนาะ บ่งามเลย อันนี้ไปหาเบิ่งทางไหนเนาะ โอ้ย อืม มาเอาอยู่นี่อีกก่อนพี่น้องบัดนี้ บางหม่องก็ลายอยู่แต่ว่ามันเอาบ่ได้เนาะมันอยู่มันอยู่ในเห็นนะ หน่อขาวๆนี่เลย แต่ก็ได้เห็ดปวกเน่าพี่น้องแต่ก็เอาแล้ว <laughs> เอาไปใส่แกงลงใหม่เนาะแซ่บอยู่ ก็ทางไหนจะเขาทางไหนเขาทางไหนบอกปะ เบิ่งทางนี้ อืม เบิ่ง สันยาวก็เอาเลยนะ โอ้ยยากแท้ หักเอาก่อน อืม <laughs> มันว่า อืมคือแหน่แท้ โอ้ย หน่อนิดหน่อยนี่ เออเออเออ เบิ่งตัวนี้ สองอันเลย ว้าดีตัว หน่อสั่นพี่น้องตัวนี้ หัวหยองเผื่อหาแล้ว มาหาหน่อไม้น้ำพี่น้องก็ต้องแบบนี้แหละ ถ้าหน่อไม้ทางไผ่หรือว่าหน่อไม้ไรนะมันก็หาง่ายเนาะ แต่บ่หลายปีนี้บ่อยากมี เบิ่งนี่บัดนี้ อืม ขุดขุดเอาก่อนเนาะ อืม มันซับง่ายอยู่เนาะ โอ้โห หนอสั่นหนอยาวเนาะ เพื่อเอาค่ะ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เฮ็ดจะใส่ทั้งข้าง ไปเบิ่งกออื่นบัดนี้จ้ะ เริ่มสั่นอะไรเฮาก็บ่เอาเนาะ กำผักขะแยงพี่น้องกำลังโป่ง เฮาสิมาเก็บผักขะแยงนำก่อน แค่เพื่อนก็ยังบ่ทันมีเนาะ มีมันกำลังสั่นๆค่ะนะบางทีมันก็ยาวเนี่ยเลยเด็ เอาไว้ไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้องที่เราอยากแกง หน่อไม้อันนี้ก็ต้มร้อนๆแต่เราอยากแกงกะ ย่อขึ้นไว้กับโคง เอาลกเอาทางหากเนาะ มาไกลเติบพี่น้องมองหาหน่อไม้ก็ได้ มันยังน้อยอยู่ ตัวสั่นตัวยาวเนาะผักขะแยง ดู ดูเก็บไปได้หลายอยู่ดอก ใส่ซ้ำนี่แหละพอดีหอม ได้ผักขะแยงก็ มันยังสั้นสั้นพี่น้องยังบ่ยาวอยู่คือสิอีกประมาณ ฝนตกอีกพู้นแหละ ปีกายนี่หลายแต่หัวปีเนาะปีนี้อึด พอแล้วเอาได้แล้วไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนบัดนี้ เบิ่ง โอ้ ได้อยู่ น้อยกัน โอ้ โอ้ ใครแต่ว่างามดิ ปกติมันสิแมงเนาะหน่อไม้ แมงหลาย อ่าพี่น้อง มาแล้วบัดนี้เนาะออกมาเพื่อสิออกมาหอดทางพี่น้องเมื่อยเมื่อยฮอดมันแดดเนาะ หน่อไม้กะได้หลายเติบ มีแต่หน่อไม้ไผ่เกี้ยงพี่น้องหลายอยู่แต่ว่ามันแมงเนาะเขาเลือกเอา เอาเต็มกระตาก็ยังได้แต่ว่าเขาก็เอาซ้ำนี้ อันนี้สิเป็นเห็ดไหลเนาะเขาได้เห็ดไหลมาพร้อม ใส่แกงหน่อไม้นี่แซ่บ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเคยกินหรือบ่เนาะ อันนี้สิเป็นหอยจักว่าหอยเชอรี่บ่จักหรือหอยอิหยัง หน่วยใหญ่ๆได้ในคลองน้ำยามเว้นเนาะพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่แต่บ่หลาย นอกจากว่ามองทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่บ้านนอกเฮาเนาะสิมีหลาย เป็นแบบนี้เลย อันนี้เขาขุดเอาบ่ฮอดหลุมบันไดได้นี่มันสิได้หน่อขาวๆเนาะ บางทีมันก็บ่ค่อยมีมันสิมีแต่แบบนี้เนาะ น้องราตรีว่าสิเอาไปเห็ดหน่อไม้อันนั้นพี่น้องเอ้ย เมื่อยมื้อนี้ แต่ว่าอยากได้หลายๆเต็มกระตาพี่ตัวเมื่อยเลย ไปเลาะหาทางในยังบ่เบิดอยู่ มื้อหน้าจังมาหาอีกว่าอยากเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ทงไว้เนาะ ยามแลงหั้นนะปีนี้ยังบ่ได้จักทงเลย มันบ่ได้หน่อไม้ไล่เขาก็เลยสิเอาหน่อไม้อันนี้เอาไปตื่ม เฮ็ดก็ได้พี่น้องอยากกินแกงแล้วบัดนี้ได้เฮ็ดเลยผักขะแยงก็มีเนาะ อันนี้หน่อไม้ไล่น้อยเดียวสามหน่อ มันบ่ได้ ส่วนหลายผัดได้แต่หน่อไม้อันนี้เนาะ หลายเติบอยู่ พอได้ กินอยู่พี่น้องเอามาไปต้มเป็นหยังก็ได้เนาะบ่ได้หลายก็เอาไปต้มกินจำแจ่วแซ่บ ข้าวกระปอกแบบต้มด้นๆเท่านั้นมันจะจืดเนาะ เอาพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้กะสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ใกล้เติบในทางเมื่อกันเนาะย่างขึ้นตามทุ่งนาพุ่นเลย บ่ค่อยมีคนหาปานใดหน่อไม้อันนี้ถ้าว่ามี อ่าผู้ถือกระตาให้หยังก็คือสิหาหลายอยู่เพราะว่าเฮาบ่ได้นักอันนี้เฮานักพี่น้อง <laughs> โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี